ฮัลโหลสวัสดีครับผม อยู่กับผมกุ้งดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาวัวรุงอีกเช่นเคยครับ กำลังก้าโบครับกำลังก้าโบ ไปที่โบกันเลย มีเวลา เตียที่มาเริ่มไม่ได้เดี๋ยวเตรียมผมออกจากบ้านมาจากเตียกลึง ออกจากบ้านผมเองมาจากจากบ้านนั้นเตียกลึง นี่มาถึงรถแจ็ครถแจ็คได้ได้แล้วไปกับข้าโบกันลาว กับอ่า บ้านดอกเก กับบ่อดินประมาณห่างกันประมาณ สามกิโลได้ครับ บ่อดิน จากบ้านดอกเกไปบ่อดินประมาณสามกิโลได้ครับ เราก็ตั้งไหนครับก็ตั้งตรงๆ มันเก๋ว่า เราไม่ต้องออกไปทางลาด เดินจะเก็บกี่นิดครับก็ไม่เผลอ ครับโอ้บรรยากาศว่าจะเจ้าตอนหนุ่งๆมากว้ากันนะครับ ว่าไง พี่น้องได้เล่กัน เนี่ยแต่บอดินครับประมาณตีอกนะครับนี่ ยังไม่ว่างดีแต่ไร โอ้เสียงอะไรบิดงางาอยู่ ตีนกล้วยก้าก้าวันครับ อันกงบวยตัดผู้ที่รังนะครับ เตือนเป็นโบกงดิ้นครับ บงดิ้นแล้วตัดไปโบนากุล แล้วก็เป็นโบผู้ปั้นครับกงบวยตัดผู้ที่รังครับตีกล้วยว่างๆอยู่ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบครับ บรรยากาศจ่าเจ้านะครับแน่นอน เจ้าจริง มาวันนี้ทุกวันครับมาวันนี้ทุกวันเลยผม เพื่อคิวแรก ครับวันนี้ถ้าว่าไม่ผิดพลาดประการใดก็ น่าว่าจะจบนะครับรอบแรก น่าน่าเทสรอบแรกแต่ว่ารถไม่เสียไม่ไรนะครับ ถ้าไม่มีเอ็ดกัดโกงอะไร น่าจบวันนี้ ปล่อยอย่างนิดเดียวเลย แต่ก็ไม่แน่ครับอันมันกาไม่ได้เลยฮะ กาไม่ได้จริงๆเรื่องงานนี้ว่าเท็จไม่เท็จ แต่เราว่ามันน่าอีจบมันนั้นปล่อยมันอย่างนิดเดียวเลยนี่ ยังไม่อยากกี่เดียวแล้ว รอบแรกนะครับจบรอบแรกรอบรองก็ยังตีริมกำแพงนั้นเลย ไอ้รถตกตกเข้มก็ตกเลยก็ไอ้หนอกก็ทำกำแพงก่อนไม้ไม่รู้ น่าว่าจะทำกำแพงริมแดนก่อนเลยริมแดนนะ พอทำแพงเสร็จเราก็มาต้มตึงกันต่อตอนนี้ครับป้าไปประมาณประมาณ ปะนาปะลุกเลยเด้ ปลาหน้าปลาดุกเตียวแล้ว หนึ่งปลาหน้าโรยหนึ่งปลาดุกโรยเตียว ซึ่งดิมเด่นนั้นนั้น ประมาณกันห้าร้อยเตียวหน้าตึงกับ ดิมเด่น รอติดตามได้ครับว่าจบไม่จบกับวันนี้ถ้าไม่จบตัวจ้าเราไปว่า เดี๋ยวป้าไปเลย เต็กเตอร์กันเต็กเตอร์มาแล้วขันที่ของปู เต็กเตอร์ที่จะปูมากวาดอยู่แล้วแต่ไม่รู้ก็ก็ยกเลยไหมตอนเดียว แต่ว่าก็ยกเลยเราคอยตามไปใต้ตีหนูเดี๋ยว แต่ว่ามามามา มากวาดอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้ใต้ครับวิ่งงานเลยว่า แต่ว่าเขาไม่เขา เก็บมันแบบนี้ก่อนก็น่าจะได้ใต้แต่ถ้าว่า ก็ยกเจ้านี้ก็เราคอยตามไปใต้ตีหนูครับเดี๋ยว แต่คุณขับรถใต้ก็มาไม่คนของเรา คนไม่ได้ใต้เลยว่า ไหนว่าไปทำไอ้เออละมัน อยู่ในอูเลย กับรถน้ำมั่งกับแต่เป็ดมั่งไม่ต้นกันมันกุน มันทำได้ดังเป้กันนะคนกับรถ รถใต้กัน เดี๋ยวผมใต้เลยว่า กับแต่เป็ดมั่งรถน้ำมั่ง รถใต้เรื่องว่าใจไม่รักกับรถใต้ ใจไม่รักกับมันทำยากกัน อันนี้ได้คนไม่มาแล้ว อ่าน้องโจมไปเรียนนะครับไปเรียนโตที่กรุงเทพ มันก็เที่ยวได้กันในวันเกตตรงปันตรงปันเลื่อนกับรถ แต่ว่า อย่างเรียนทำกันว่าครับ เดี๋ยวแต่ว่าโควิดระบาดแล้วก็มันลบมาแล้วนี่เดี๋ยวไม่ไม่กี่วัน ถ้าโรงเรียนก็ปิดแล้วก็มันก็ลบมาแล้ว ตอนนี้โรงเรียนเปิดอยู่ ปงตีร่องปงตีร่องกิ่วเหล็กตักแล้วครับ กิ่วเหล็ก ปงตีร่องแล้ว ก็อาจารย์กิ่วร่องกับกิ่วร่องเราประจำนะกิ่วนึงกิ่วร่องวันนี้ทุกวัน อาจารย์แก รีบแล้วแต่ก็ไม่ตันผม <laughs> ผมไหวว่า เตียวเล็กก็ไม่ใช่ว่าอย่าคิดว่าได้เตียวมากว่าเหมือนตลอดไปนะครับ ไม่จ่ายครับ เดี๋ยวแรกก็บางที่ ยังได้เตียวน้อยครับเพราะว่า บางเกิดรถเดี๋ยวเสียมั่งไรมั่งก็ ธรรมดา ไม่ใช่เตียวเล็กได้ได้เตียวมาก็เหมือนตัวนะครับ บางที่กันโยดุตายเปือนบางที่อาจจะได้เตียวมาก็เปือนก็มีเหมือนกัน แต่เราอุ่นใจนี่เดี๋ยวได้กิ้วเรกกัน ได้มากไม่มากเราไม่ว่าแต่ว่าอุ่นใจได้กิ้วเรก แต่ถ้ารถไม่เรียนะ บ่ไร วิ่งกันเลยบ่ไรยิกกันเลย กลัวนี่ตัวนี้กลัวรถอีเรียนี่ เวลาเราตะมันเบิ่นๆนั้น เวลาเราตะมัน เรียกว่ากับเปิ่นเพลินรถมาเรียนี่อย่าไปเรียอารมณ์ทันทีกัน ไม่ตามป่าไม้ แต่ก็ไม่แย่กล้ากับวันวันไหวได้กี่เดียวตาเดเลนตันเขาตาเดวิ่งตันกัน ไม่กล้าไม่กล้ากล้าไม่ได้ ของอาจารย์คิวต้องลาครับวันนี้ แล้วว่าก็ผมทิพเจ็ดอาจารย์ก็ทิพเจ็ดโอเคครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวแรกออกเลยครับเดี๋ยวแรก ออกแล้วออกแล้ว มากี่กันลาไม่รู้ด้วยวันนี้พออันนี้จบ ว่ามาช่วยกันนะเต็ดๆราเมนของไก่ที่วันนี้ ว่ามาช่วยวิ่งกันนะจบจบ ได้ไปอื่นกันแล้ว จอดที่ยมพูอยู่ด้วยแท็กเตอร์ แต่ไม่แน่ใจว่า ก็ยกตัวเดียวไหมว่าก็รอยได้นานก่อนกับผมก็ไม่แน่ใจกัน อาจารย์ที่ครับ เดี๋ยวรอรอรุ่นกันกับว่า ได้ ได้คลิปแต่นี้ไหม แต่ว่าไม่ได้ใต้แต่นี้ก็ยกตัวเดียวก็ เราไปตามไปใต้แต่นู้นเนี่ย โอ้จอดอยู่ หน่วยนะที่ยมโปที่ยมโป รถใต้ก็กว่าป้าได้ โอ้แต่ได้กินตึงโจได้ดันกัน ลูกปีลงมาได้มันครับได้มันแล้วก็จ่าบี ไอ้กูมาตรงนี้มันกินกินน้ำมันจริงครับแต่ว่ากำลังรุดยอด กำลังรุดยอดจริง อ่านี่นะได้นี่รุดเบอร์เลย ไม่เคยมาที่ครับนี่เดี๋ยวตรงแล้ว เสียตรงเลยยังตรงกันเลย ย่ำย่ำย่ำ เดี๋ยวเก็บมาแล้วช่วยเด็ด แต่มันตรงกายันนะเมื่ออาจารย์เหรียญนั้น อาจารย์เหรียญแกกายัน นะเราเลี้ยงกับเองกับป้ากายันแกแล้วอาจารย์ อายุหกสิบเลือเลย วิ่ง ยังวิ่งอ่า เรียกอย่างที่ว่าวัยรุ่นนะ ไม่หยุดเลยวิ่ง กายัน เอาเป็นตัวอย่างได้ครับ อันขนาดเกรถเองแล้วครับเอง ยังกายันป้าป้า เออ เราวัยรุ่นรู้ไม่ได้ครับรู้ไม่ได้ ตีเราหมดแล้วแกไม่หมดตีแกยังเล่นโตเราหมดแล้ว จึงก็รอใจตัวช่วยของแกไม่มีตัวช่วย เป็นว่า ทีนี้ไม่ไม่ไม่เท็จนะครับวันนี้ <coughs> แน่นอนเลยไม่เท็จเพราะว่าโรคก็ยิ่งระดับไม่ก่อนครับ เพราะว่าไม่รู้ระดับโยนเพื่อนจะแล้ว โอยักมามากวัดวันเดียวระดับรุ่นไปเลยมันรุ่นระดับเดียวกัน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวรออาจารย์ก่อนก็ว่าปลื้อกัน ซึ่งเราไม่แน่แต่เดี๋ยวอาจจะย้ายแท็กเตอร์ไปแปลงนู้นเลย เราไปลงแปลงแปลงแปลงนู้นโต แปลงที่นานน เราอาจารย์ไปกินข้าวก่อนครับ แต่ตีเนียนไม่จบกันวันนี้ ไม่แน่อาจจะได้มาพรุ่งนี้โต เรากำตั้งอีกที เดี๋ยวเราจมแท็กเตอร์ตัวเดียว ไปไปเลย ยายกับยายยายกับเรา โอ้ไปทางลำไกลเนาะ <laughs> มิเตอร์เดียวมาอีกไง โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวไปพบกันหน้าไหมครับ เดี๋ยวนี้ตั้งไว้ก่อน ไอ้ก็ลิงยิงระดับเล็กก่อนครับเดี๋ยวนี้แต่ว่ามาลุยกันต่อ ตั้ง บิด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 ไปนิด ไม่เออเอออะไรบิดเลย บิดเลย ได้เออ มานะมานะ มานะมานะ เออได้ พอดีเลย